คมนี้จนถึง 2 มิถุนายนนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครอยากทราบว่ารถคาราวานของเรานะคะ จะไปที่จังหวัดใดบ้างนั้นนะคะ ก็สามารถเช็คได้เลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.facebook.com/trueafthailand หรือว่าจะเป็นที่ facebook.com/truevisions ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดตามข่าวอัปเดตต่างๆ ได้ค่ะที่ทาง True Visions 61 และช่อง 27 นะคะ True Insight News นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอีกช็อตหนึ่งขอเรียนเชิญคุณชัญญานะคะ ตัวแทนจาก Major Cineplex Group นะคะ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ สำหรับ Major Cineplex นะคะ หลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ ก็จะมีรถคาราวานคันนี้ไปจอดรอนะคะ รวมถึง Major Bowl และ Blue O ด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดที่ Major ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความพิเศษที่ทางพี่บอยได้แนะนำไปนะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากพี่ๆสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีช่วง Q&A ให้ได้เลย ส่วนตอนนี้ขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะคะ ขอบคุณพี่บอย ขอบคุณคุณชัญญาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเชิญพี่บอยอยู่ก่อนนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนที่มีคำถามนะคะ อยากจะพูดคุยโดยตรงกับพี่บอยเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวสามารถถามได้เลยนะคะ รวมไปถึงน้องๆทั้ง 9